สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนกชาแนลนะคะ ก็วันนี้มาที่วัดภูน้อยค่ะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หรือว่าวัดปู่388นะคะ ก็วันนี้ก็จะนำเงินมาถวายปู่นะคะ เงินก็จะประมาณ 50,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าใครอยากเห็นภาพถวายเงินนะคะ ติดตามได้ที่ช่องเจ๊แดงแล้วก็พหัสชาแนลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางวัดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนกชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะวันนี้ปู่ก็ จะไปนั่งที่ อำเภอภูสิงห์นะคะ อยู่บนเขานู่น เนาะ เดี๋ยวเราก็จะตามไปเลยว่าจะได้เลขตัวไหนเนาะค่ะ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ก็ตัวเลขเราให้เป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมนะคะ ไม่มีเจตนาอื่นใดนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดพิจารณานะคะ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะ จะผิดจะถูกเราก็ไม่รู้นะคะ ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่บนเขาแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอภูสิงห์เนาะค่ะ หรือว่าเขาภูสิงห์เนาะ ก็ปู่ก็จะมานั่งอยู่บนเขาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเจ้าที่เจ้าภูมิเขาดีมากค่ะ งวดได้หลายงวดติดต่อกันแล้วนะคะ งวด 388 ก็ถูกนะคะ งวดที่แล้ว 97 นะคะ ก็ถูก งวดนี้ก็จะมานั่งอีกครั้งนะคะ ในสถานที่ ที่ปู่นั่งนะคะ จะไม่ให้ถ่ายทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชม พูดให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ ก็ชมบรรยากาศบนเขาเนาะค่ะ อยู่บนเขาจริงๆนะคะ ค่ะ ดันด้นมาเพื่อ มาหาให้แฟนคลับเนาะค่ะ หาตัวเลขให้แฟนคลับไว้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ เจ๊แดงคนสวย เจ๊แดงคนเดิมนะคะ แล้วก็ พี่พหัสชาแนลนะคะ ขอบคุณภาพจากพี่พหัสชาแนลนะคะ ที่ถ่าย วิดีโอมาให้สำหรับตัวนกเองไม่ได้ไปด้วยนะคะ ติดเรียนอยู่ค่ะ พี่พหัสใจดีมากค่ะ ส่งคลิปมาให้เรานะคะ ขอบคุณพี่พหัสมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ภูสิงห์นะคะ ที่อำเภอกันทรลักษ์ ขึ้นเขามาประมาณ 3 กิโลนะคะ ก็จะเข้าไปข้างในภายใน พิธีนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นเจ๊แดงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอชมกันว่าจะได้เลขตัวไหนนะคะ ค่ะชมบรรยากาศนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่บนเขานะคะ บนเขาจริงๆนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสีนก Channel ด้วยนะคะ อันนี้อยู่บนเขาเลยนะคะ ขึ้นมาประมาณ 3 กิโลค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในปรำพิธีแล้วนะคะ ถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ถ่ายชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ ตรงนั้นก็กำลังจะเริ่มพิธีนะคะ ที่เก่าที่เดิมที่ของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วได้ 97 เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรเนาะจำไม่ได้เนาะค่ะ ก็มีท่านผู้ชมโอนเงินมานะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่ก็เลยนำมาถวายของหลวงปู่ 388 นะคะ ฉายาท่านนะคะ ค่ะ ก็นั่งเอาเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าได้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะคะ ค่ะชมบรรยากาศนะคะ เงียบสงบค่ะ ถ่ายไกลๆนะคะ ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะ จะเป็นการรบกวนท่านนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศเนาะค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ปู่กำลังนั่งนะคะ นั่งสมาธิ หรือว่านั่งกรรมฐานอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ จนมีฉายาตั้งให้ว่าปู่388 งวดที่แล้วก็ให้ 97 เนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เรามารอดูกันจะได้ตัวไหนนะคะ ถ่ายไม่ได้นะคะ ในปรำพิธีได้แต่ด้านนอกนะคะ เราก็ชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ทางเข้าก็ประมาณ 3 กิโลนะคะ ขึ้นมาบนเขาเนาะค่ะ ก็มียูทูบเบอร์หลายช่องนะคะ มาด้วยกัน ค่ะท่านผู้ชม สำหรับปู่388นั่งเอาที่ อำเภอ ภูสิงห์เนาะค่ะ ก็ที่นั่งอยู่บนเขานะคะ ได้มาแล้ว 825 บน แล้วก็ 60 ล่างนะคะ 825 บน 60 ล่างค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ก็ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณา แล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ